ที่สถานีตำรวจภูธรบวิน พันตำรวจตรีกิตติพงษ์จีนะ รองสารวัตรจราจรสภ.บวิน พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจงานจราจร ร่วมกันในการสร้างมาตรการองค์กรเพื่อความปลอดภัยทางถนน เน้นพัฒนาระบบการบริหารจัดการความปลอดภัยในการเดินทางของหน่วยงาน และผู้รับจ้างขนส่ง สร้างความตระหนักและพัฒนาบุคลากรให้เกิดทักษะแนวปฏิบัติด้านการขับขี่ปลอดภัย รวมทั้งส่งเสริมและถ่ายทอดให้กับสมาชิกครอบครัว เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการผลักดันสู่สังคมรณรงค์และปลูกฝังจิตสำนึกเสริมสร้างพฤติกรรม ด้านความปลอดภัยทางถนนให้กับบุคลากรภายใน และต่อสังคมกำหนดมาตรการให้ปฏิบัติตามกฎหมาย และแนวทางปฏิบัติความปลอดภัยเพื่อลดความสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ตลอดจนร่วมกันผลักดันให้เกิดการบังคับใช้กฎหมาย เพื่อความปลอดภัยทางถนนที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทั้งติดป้ายเตือนในพื้นที่จุดเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุเนื่องจากใกล้เทศกาลสงกรานต์